จุดที่เราเห็นอยู่เป็นวิวของเกาะสี่เกาะห้าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เห็นวิวเกาะสี่เกาะห้าได้ชัดเจนมากๆนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี แอดอยู่ที่แหลมบางขวนตำบลฝาละมีอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับที่ถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่พงป่านะครับ ก็คงจะมีแต่คนในท้องถิ่นเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้ว่ามีจุดสวยงามอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่า ทัศนียภาพของพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างไร มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หรือไม่อย่างไร ไปติดตามกันดูครับ จุดที่เราเห็นอยู่เป็นวิวของเกาะสี่เกาะห้าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เห็นวิวเกาะสี่เกาะห้าได้ชัดเจนมากๆนะครับ ใกล้มากๆแอด ดูแล้วนะครับหลายๆจุด ก่อนหน้านี้ที่แอดได้ไปสำรวจในย่านนี้เนี่ยไม่มีจุดไหนที่ชัดเท่านี้อีกแล้ว ใช่ไหมครับท่านลอง
ใช่ครับผม
ช่วยชี้นิดหนึ่งนะครับว่ามองจากจุดนี้ไปนี่เป็นตรงไหนอย่างไรบ้างครับ
ที่ฝั่งนู้นมันเป็นเกาะใหญ่ครับผม
เกาะใหญ่นะตรงนี้เกาะใหญ่
ครับ ไอ้นี่เกาะสี่เกาะห้า
เกาะสี่เกาะห้า
แล้วก็เกาะกระ
เกาะกระตรงไหนครับเกาะกระ
เนี่ยเกาะกระครับผม
เกาะกระคือเกาะเล็กๆนะ
ใช่ผม
เราเคยไปเกาะกระแล้วตรงไหนอีกครับ
อันนี้เกาะราบ
เกาะราบอันนี้อยู่ใกล้สุดเลยเนี่ยเกาะราบ
ครับผมไอ้โน่ฝั่งปากพะยูนครับผม
ส่วนตรงโน้นก็เป็นฝั่งปากพะยูนนะฮะ
ฝั่งตลาดปากพะยูนครับ
โอ้ นะคือเกาะลังนกที่บอกนะเกาะสี่เกาะห้าเกาะลังนกที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยนะอยู่
ใช่ครับผม
ที่เราเห็นมองเห็นอยู่นี่นะฮะฝนตกแล้วขึ้นไปบนศาลาก่อนครับอันนี้ก็มีศาลาก็มีการปลูกศาลาเป็นจุดชมวิวเอาไว้นะฮะเป็นศาลาตรงนี้ก็น่าจะเย็นๆน่าจะมีคนมานะ
ครับผม
มอง ลงไปก็จะเห็นเกาะแก่งต่างๆที่เห็นเนี่ยนะฮะโอ้ปากพยูนนะนี่ปากพยูน เห็นไกลๆนะ มีการขุดดินเยอะเลยนะครับ และส่วนตรงนี้ก็เป็นบางขวนนะ
บ้านบางขวน
บ้านบางขวนนะฮะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าทัศนียภาพตรงนี้สวยงามมาก ถ้ามีการพัฒนาจุดตรงนี้น่าจะ work มากเลยนะฮะ แต่ว่ามันถูกซ่อนอยู่นะก็
ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
ถือว่าแปลกมากๆเลยที่ไม่ได้มีการพัฒนาให้เต็มศักยภาพของมันนะ คือจุดตรงนี้เนี่ยนอกจากวิวสวยแล้วนี่ลมเย็นด้วยนะลมเลนลมไม่แรงเกินไป
ลมเย็นสบายเลย ลมไม่แรง
แล้วก็มันเหมือนลมเย็นๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกนกพวกอะไรเยอะนะพวกนกเห็นไหม มีพวกนกพวกอะไรเยอะอยู่นะ
หากทำเป็นที่พักผ่อนตอนเย็นๆก็สบายมาก
อ๋อเย็นๆใช่ไหมเย็นๆ
ครับผม
แต่ไม่แน่ใจว่าทางพื้นที่เขามีแผนอะไรอยู่หรือเปล่านะ
ครับผม
แต่ว่าเราก็ได้ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาชมจุดตรงนี้ ในวันข้างหน้านะครับเดี๋ยวถ้าสามารถติดต่อกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ คงจะได้มาตั้งวงคุยกัน ว่านะมีแผนจะพัฒนาตรงนี้ให้เต็มศักยภาพอย่างไรบ้างนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วจุดตรงนี้มันไม่ว่ามันจะอยู่เลนเข้ามาในพื้นที่ป่าก็จริงแต่ว่ามันอยู่ติดกับถนนใหญ่ไม่ห่างจากถนนใหญ่ถนนริเวียร่านะถนนเลียบทะเลสาบสงขลาที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่
ทะเล ครับผม
นั่นก็แปลว่าถ้า ถนนตรงนี้เสร็จเนี่ยจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่สะดวกมากนะ สะดวกมากทางเข้ามาเมื่อกี้มันจะยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ครับ
ถ้าลาดยางก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับผม
เพราะมันก็ไม่ได้ไกลจากถนนใหญ่มากนะ ก็รอการพัฒนานั่นเองนะ
ครับผม
จุดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันก็มีพวกทรายอยู่นะ
อ่า
พวกทราย ที่ยื่นไป
ที่
เป็นแหลมออกไปตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นทรายนะ ก่อนหน้านี้คือหน้าแล้งอ่ะตรงเนี้ยผมเคยเห็นภาพนะ มันจะเป็นทราย
มัน ทรายขาว
ขาวออกไปยื่นนะ ซึ่งถ้ามาเนี่ยมา แดดร่มลมตกนะครับหรือว่ายามเช้าๆ จุดตรงนี้เป็นจุดที่น่า นั่งพักผ่อนนะน่านั่งกินกาแฟมากๆนะครับในช่วงเช้า นะบรรยากาศร่มรื่น บ้านเรือนก็มีไม่มากนะตรงนี้บ้านเรือนมีไม่มาก คนก็ใช้ตรงนี้เลี้ยงวัวอะไรพวกนี้นะเพราะหญ้าเยอะนะ แล้วก็มีต้นอะไรต้นกงกลางหรือต้น
ต้นโกงกางเอา
มีต้นกงกลางนะนี่ต้นกงกลาง มีต้นกงกลางอยู่นะแต่ไม่มากนักนะครับ เนี่ยที่เห็นนะ ก็มีต้นอะไรต้นกุระหรือเปล่าต้นอะไรผมไม่แน่ใจ นะแต่ว่าพื้นที่แบบนี้ถ้าทำดีๆนะสมมติมี เนี่ยตามเลียบ ชายทะเลตรงนี้ทำเป็นทางเดินนะ
ใช่ใช่
ทำเป็นทางเดิน เดินชม
เดินชมธรรมชาติ
ทัศนียภาพ ครับ ก็ให้ความเพลิดเพลินนะฮะ เงียบมันไม่พลุกพล่านมากนักนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหามุมสงบนะครับไม่วุ่นวายนะครับที่นี่ถือว่า มีความเหมาะ อย่างมากเลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็น ก็เรียกเป็นวัตถุดิบอยู่นะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
พื้นที่บริสุทธิ์
เหมือนที่บริสุทธิ์อยู่เป็นวัตถุดิบชั้นดีอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการ เจียระไนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าได้มีการเจียระไนกันดีๆนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะสุดยอดนะครับนี่เกาะราบ ก็คือว่า ตรงนี้นอกจากว่าจะเป็นที่นั่งพักผ่อนได้แล้วมีร้านอาหารแล้วนะนั่งเรือนะกิจกรรมการนั่งเรือ
นั่งเรือไปชมเกาะสี่เกาะห้ารอบๆเกาะได้ครับผม
รอบเกาะพวกนี้นะไปตามเกาะแก่งต่างๆนะครับก็สวยงามเราเคยขึ้นไปแล้วดูคลิปก่อนๆได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากนั่งออกไปไกลๆก็น่าจะมีเรือพวกแคนูนะ
ใช่ใช่
เรือแคนู อะไรพวกนี้ใช่ไหม
เรือแคนูบริการได้อะ
บริการนะครับหรือว่ารถอะไรนะ เรือแบบเรือถีบ
เรือถีบ
เรือถีบ
เรือถีบได้
นะก็น่าจะได้ประโยชน์นะทั้งต่อนักท่องเที่ยว และต่อ พ่อค้าแม่ค้าในท้องถิ่นนะ เอาพวกของอะไรมาขายนะครับได้วันละ500 400 500นี่ก็ถือว่าอยู่ได้สบายนะครับที่นี่ ครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ บอกนิดหนึ่งครับท่านรองว่ามันอยู่จุดไหนอย่างไรนะเผื่อนักท่องเที่ยวผ่านมา
มันอยู่ ระหว่างบ้าน หาดไก่ต่อกับบ้านบางขวนครับผม
หาดไข่เต่ากับบางขวน
ครับผม
มันมีอะไรจุดที่น่าสังเกตได้บ้าง
สังเกตได้บ้านรังนกครับผม
มีรังนกอยู่มีก็เรียกก็คือบ้านที่เขาปลูกให้นกอยู่ให้นกนางแอ่นอยู่
บ้านรังนก ใช่ครับผม ใช่ครับ
มันจะมีอยู่หนึ่งหลังใช่ไหมฮะ
หนึ่งหลังครับผม
แล้วก็ยังเป็นลูกรังอยู่นะ
เป็นทางลูกรังเข้ามาครับผม
เข้ามาก็ไม่ไกลนักนะประมาณเท่าไหร่ได้
ไม่ไกลครับผม สัก500 เมตรได้
500 เมตรได้นะก็ไม่ไกลนะ
ครับผม
แต่ว่าทางจะยังลำบากนิดหนึ่ง
ครับผม
นะถ้ากระบะไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
แต่ละรถเก๋งนี่ก็อาจจะต้องจอดแล้วเดินมา
จอดเดินเข้ามาได้ครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับอย่างไรก็แวะเวียนมาได้นะครับตามที่ท่านรองประธานชมรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับ คุณณัฐพงษ์หมัดอดัมนะครับได้บอกเราไว้นะฮะ ก็มาก็ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ